สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพุทธมาศ ยาคง ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ วิทยฐานะศึกษานิเทศก์ชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำภู ปัจจุบันดิฉันรับผิดชอบในกลุ่มงานนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และรับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รวมถึงงานนิเทศ กำกับติดตาม ตลอดจนทำหน้าที่ประสาน ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสหวิทยาเขตวังภูผา ดิฉันขอนำเสนอแผนการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา การพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ด้วยกระบวนการนิเทศแบบไพดี ผลจากการวิเคราะห์ภาระงานของผู้นิเทศที่ได้รับมอบหมายตามกรอบภารกิจงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้นิเทศได้รับหน้าที่ขับเคลื่อนโครงการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รวมทั้งนิเทศ กำกับ ติดตาม ตลอดจนทำหน้าที่ประสาน ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ในสหวิทยาเขตวังภูผา รวมทั้งสิ้น สิบสาม โรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำภู รายวิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษาเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสองสอง ซึ่งต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศที่มีคะแนนเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสามแปด และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษาเท่ากับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ซึ่งต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศที่มีคะแนนเท่ากับ สิบเก้าจุดเก้าหก จะพบว่านักเรียนทั้งสองระดับมีคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษาต่ำกว่าระดับประเทศ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องส่งเสริมและพัฒนาครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ให้เกิดสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ ซึ่งมีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาในแต่ละโรงเรียนเป็นอย่างมาก จะเห็นว่าเป้าหมายสูงสุดของการจัดการศึกษา คือการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และครูจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ การออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผลการจัดการศึกษา ซึ่งเป็นสมรรถนะหลักตามมาตรฐานวิชาชีพครู จากสภาพปัญหาที่พบดังกล่าว ศึกษานิเทศก์จึงเห็นว่าแผนการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพนั้น เป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนาสมรรถนะการแก้ปัญหาและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอนให้มีประสิทธิภาพ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีและเกิดนวัตกรรมทางการเรียนการสอนได้ จึงได้จัดทำแผนการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้วยกระบวนการนิเทศแบบไพดีเร เพื่อนำผลที่ได้ไปใช้ในการวางแผน ปรับเปลี่ยนการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพต่อไป วัตถุประสงค์ของการนิเทศ หนึ่ง เพื่อพัฒนาด้านการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนในสหวิทยาเขตวังภูผา สอง เพื่อนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนในสหวิทยาเขตวังภูผา สาม เพื่อพัฒนาครูให้สามารถสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในรายวิชาคณิตศาสตร์ สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของครูผู้สอนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการนิเทศแบบไพดีเร โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ครูแกนนำกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำภู จำนวน สิบ คน รูปแบบการนิเทศในครั้งนี้ใช้กระบวนการนิเทศแบบไพดีเร โดยการสังเคราะห์จากงานวิจัยและได้องค์ประกอบ ห้า ขั้นดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง วางแผนการนิเทศ ขั้นที่สอง ให้ความรู้ในสิ่งที่จะทำ ขั้นที่สาม การปฏิบัติงาน ขั้นที่สี่ การสร้างขวัญและกำลังใจ ขั้นที่ห้า ประเมินผลผลิตของการดำเนินงาน เครื่องมือที่ดิฉันจัดทำขึ้นเพื่อใช้เก็บรวบรวมข้อมูล และใช้ในการประเมินผลการพัฒนาให้เห็นเป็นรูปธรรม ประกอบด้วย หนึ่ง แบบประเมินแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอง แบบสังเกตชั้นเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สาม แบบประเมินความพึงพอใจ และ สี่ เครื่องมือในการประเมินผล แบบทดสอบ ดิฉันได้จัดทำปฏิทินการนิเทศชั้นเรียนของครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ดังนี้ โดยเริ่มจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มจากโรงเรียนผาอินแปลงวิทยา โรงเรียนผาสามยอดวิทยาคม โรงเรียนผาน้อยวิทยาคม โรงเรียนเอราวัณวิทยาคม โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม โรงเรียนวังทรายขาววิทยา โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม โรงเรียนหนองหินวิทยาคม โรงเรียนภูหลวงวิทยา โรงเรียนเขาหลวงวิทยา โรงเรียนศรีสงครามวิทยา โรงเรียนเซไลวิทยาคม และโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ ตามลำดับ ตัวชี้วัดความสำเร็จ ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละแปดสิบ ผ่านการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจในสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน การจัดการเรียนรู้ตามแนวจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอง ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนในสหวิทยาเขตวังภูผา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ร้อยละเจ็ดสิบ ได้รับการนิเทศตามกระบวนการนิเทศแบบไพดิเร ครูผู้สอน ร้อยละเจ็ดสิบ สามารถสร้างแผนการจัดการเรียนรู้และเครื่องมือวัดผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยมีผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีขึ้นไป สี่ ร้อยละเจ็ดสิบ ของผลการประเมินความพึงพอใจของครูในการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการนิเทศแบบไพดีเร ในระดับดีขึ้นไป ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือสาระสำคัญของแผนการนิเทศ ซึ่งมุ่งพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ด้วยกระบวนการนิเทศแบบไพดีเร และในลำดับต่อไปขอเชิญชมบรรยากาศการนิเทศในชั้นเรียนต่อไปนี้ค่ะ